สวัสดีครับท่านผู้ชมผมพัชระผู้เจริญภักดีนะครับก็ส่งเสริมให้คนดีได้ ปกครองบ้านเมืองนะครับตามรอยพ่อหลวงร.9ครับก็ เพิ่งเดินทางกลับมาถึงที่พักนะครับเพราะว่าเดี๋ยว พรุ่งนี้ก็นายกลุงตู่ท่านก็ไปเยี่ยมประชาชนแล้วนะฮะไปเยี่ยมประชาชนไปเยี่ยมชาวนา เพชรบูรณ์ผมเรียนมาทุกครั้งว่าหัวใจลุงตู่อยู่ที่ชาวนานะครับ พ่อลุงตู่ผู้จงรักภักดีท่านใส่ใจฐานรากนะใส่ใจชาวนาเข้าไปหาชาวนาทุกพื้นที่ อย่างที่ผมได้บอกมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ เมืองเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นเมืองสำคัญ มากลุงตู่จะไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง ตอนน้ำท่วมท่านก็ไปมาแล้วนะฮะสมัยก่อนเขาค้อก็ มีร้อยตรี สิงห์ศึกสิงห์ไพเพื่อนท่านมีพระตำหนักเขาค้อแต่ว่า วันที่ 24 ลุงตู่ก็จะไปเยี่ยมชาวนา นะครับ เมืองเพชรบูรณ์เนี่ย เป็นที่ตั้ง กองพลทหารม้าที่ 1นะฮะ สมัยก่อนก็สมัยพระเอกอาทิตย์ก็ขอพระราชทานชื่อค่ายว่าค่ายประขุนผาเมืองก็ตอนนั้นก็มี ท่านพลเอกชัยชนะทารีฉัตรเป็นผู้จัดการกองพลนะครับ มีพี่ๆทหารม้าเพราะฉะนั้น เมืองเพชรบูรณ์นี่เป็นเมืองของเหล่าม้านะครับโดยเฉพาะมีพ่อม้าที่ชื่อ พระท่านพลเอกเปรมตินสุรนนท์ที่เคารพยิ่ง ที่ ชื่นชมลุงตู่ชื่นชมนายกลุงตู่ว่าออกมาแล้วต้องไปให้สุดนะครับ ก็ไปตีความคำพูดของพระท่านพลเอกเปรมตินสุรนนท์นะครับ แต่24เนี่ยลุงตู่ก็ มาให้กำลังใจชาวนา มาเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนฐานรากก็ผมเรียนมาแต่ต้นว่า กองทัพบกนี่ตั้งแต่สมัยพลเอกอาทิตย์ก็ทำเรื่องข้าวเรื่องชาวนา สมัยก่อนมาตั้งค่ายประขุนผาเมืองนะครับ พี่น้องทหารก็ทำนาศึกษาเรื่องข้าวเรื่องชาวนาผมจำได้สมัยพลตรีชัยชนะเป็นผบ.พลเนี่ย ผมมา กับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็มี พี่ๆก็ได้แก่ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้แก่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านพี่เอกเอกจิตตินสุรนนท์นะครับ พลเอกสายมิตรกัลยาณมิตรนะฮะ เสียแป้ง ครับคำนี้เอ่ยชื่อคร่าวๆว่า ท่านเหล่านี้ล้วน มีความผูกพันกับ ชาวนามาตลอดแต่พระเอกอาทิตย์นี่ สมัยพระเอกอาทิตย์นี่มีเสื้อสีกากีแกมเขียวอ่อนแบบกันนะฮะ เนี่ยผมก็เลยต้องเล่าเรื่องความหลังเล่าเรื่องชาวนา เล่าเรื่องหัวใจลุงตู่ กับชาวนานะฮะ เพราะฉะนั้นก็ นโยบายต่างๆที่ลุงตู่พูดเรื่องชาวนาตั้งแต่ลุงตู่หนึ่งลุงตู่สองก็ท่านดูบนจอแล้วกันนะฮะ ลุงตู่ มาที่ เพชรบูรณ์ ที่24ก็คือพรุ่งนี้นะวันนี้วันพุธพรุ่งนี้พฤหัสแล้วก็เดี๋ยว12ถึง15ลุงตู่ก็ ไปเบลเยียม ครับพี่น้องเบลเยียมเราก็ เตรียมรอรับลุงตู่นะฮะอย่างที่พวก ถึง FC เบลเยียมเนี่ยมารับลุงตู่ตั้งแต่สมุยจนถึง พระบรมราชานุสาวรีย์พระนเรศวรที่พนมทวนนะครับครับก็ วันนี้เราก็ต้องคุย เรื่องข้าวเรื่องชาวนาต่อว่า เราจะ ต้องสู้กับไม่ใช่เวียดนามนะพูดกันตรงๆแล้วนี่สู้กับกัมพูชานะ คือสู้กับทุกประเทศนะฮะแต่ว่า เราได้เปรียบ คู่แข่งก็คือเรา ได้รับความเชื่อถือจาก ผู้นำเอเปกและก็โดยเฉพาะเจ้าชายซาอุแล้วทุกประเทศเลยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องข้าวเรื่องเกษตรกรก็ต้อง หันมาสนองนโยบายลุงตู่ผมพูดกี่ครั้งว่าท่านตกล่องเรื่อง BCG มาโดยตลอดนะครับลุงตู่ ถวายงานสมเด็จพระพันปีหลวงไม่ยาวนานเรื่องข้าวเรื่อง ทุกอย่างนะฮะทุกอย่างเลย เพชรบูรณ์เนี่ย ขับรถ มาจากสระบุรี นะฮะ เลี้ยวขวาก็จะ เป็นจังหวัดที่มีผ่านอำเภอต่างๆมายาวนายาวเลยเป็นอำเภอที่มีถนนผ่านตลอด ครับ ก่อนจะถึงตัวเมืองก็ผ่าน วังชมพูเนี่ย นะสมัยก่อนเราขับรถ ไปไหว้หลวงพ่อทบชนแดนเนี่ยนะสมัย ที่ผมยังหนุ่มๆมาเยี่ยมพี่ๆเขาที่ค่ายประขุนผาแล้วก็ ไปจบกันที่เรือนไทยไนท์คลับของพี่ยาสุริยาเขียวประดิษฐ์นะฮะเรือนไทยไนท์คลับที่ลมสักนะฮะอันนี้คือ60กว่าแล้วก็เล่าเรื่องความหลังแต่ว่าที่สำคัญคือเล่าเรื่องชาวนา เล่าเรื่องผู้นำชาวนานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมกล้ายืนยันเลยไม่มีนายกท่านใดเหมือนนายกลุงตู่ท่านนี้นะฮะ เข้าใจเข้าถึงพัฒนาลงทุกพื้นที่ปากกระจายตรงกัน ผม เห็นแววตาท่าน วันขอบคุณเอเปก
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ ก่อนอื่นผมขอแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้เสด็จทรงออกทรงรับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกพร้อมคู่สมรสและแขกพิเศษณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังเมื่อค่ำวันนี้นะครับ ซึ่งก็นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติ แก่คณะผู้เข้าร่วมประชุมและคนไทยทุกคน การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ 29 จบลงแล้ว ด้วยความสำเร็จอย่างงดงาม ผมถือว่าเป็นความสำเร็จร่วมกัน ของสมาชิกเอเปกทั้งหมดรวมทั้งทีมงานต่างๆนะครับและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกท่านนะครับณที่นี้ด้วย ทุกคนต้องการที่จะเห็นเอเปกได้ยืนหยัดทำงาน ท่ามกลางสภาวะการโลกที่ผันผวน เพื่อสร้างการเติบโตและอนาคต ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก โดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ไทยได้ต้อนรับคณะผู้นำ พร้อมคู่สมรส แขกพิเศษผู้เข้าร่วมประชุมและสื่อต่างชาติรวมทั้งสิ้นกว่า 5,000 คน ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี ที่ผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกได้เดินทางมาประชุมร่วมกันแบบพบหน้า ในการประชุมครั้งนี้ผู้นำเอเปกยังได้หารือกับแขกพิเศษได้แก่ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสและมกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีซาอุดิอาระเบีย และได้พูดคุยกับภาคเอกชนจากสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจเอเปก และผมยังได้รับความมุมมองจากผู้แทนเยาวชน จาก APEC Voice of the Future 2022 ด้วยนะครับ ผมขอเรียนว่าตามที่ได้มีการกล่าวถึงอาวุธนิวเคลียร์ในที่ประชุมไทยในฐานะเจ้าภาพเอเปก และผมก็เชื่อว่าทุกคนต่างก็มีข้อห่วงใยกังวลในเรื่องดังกล่าวได้มีการพูดจาหารือกันไปแล้วนะครับ ผมและผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกได้รับรองปฏิญญาผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกคศ 2022 เมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งสะท้อนเห็นการทำงานของเอเปก 2022 ตลอดทั้งปี ที่เรามีแนวคิดเศรษฐกิจ BCG จะเป็นแรงขับเคลื่อนเป็นเครื่องยนต์ที่สำคัญ ขับเคลื่อนผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม 3 ประการภายใต้หัวข้อหลักเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลดังนี้ ประการแรก เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เอเปกเราได้จัดทำแผนงาน ต่อเนื่องหลายปีเพื่อจะสานต่อการหารือเรื่องเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิกหรือ FTAP ในบริบทของโลก ยุคหลังโควิด -19 เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการรับมือกับประเด็นการค้าการลงทุนใหม่ๆ ประการที่ 2 เชื่อมโยงกัน เอเปกได้ฟื้นฟูการเดินทางข้ามแดนอย่างปลอดภัยและไร้รอยต่อ เพื่อให้พร้อมรับมือวิกฤตใหม่ในอนาคต ประการสุดท้ายสู่สมดุล ผู้นำเอเปกได้ร่วมกันรับรองเป้าหมายกรุงเทพว่าด้วยเศรษฐกิจ BCG เพื่อวางรากฐานในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอย่างครอบคลุมยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อย่างเป็นระบบ ซึ่งผมได้เปิดตัวเว็บไซต์ Bangkok Gold ในที่ประชุมด้วยนะครับ สำหรับการเป็นเจ้าภาพเอเปกปี 2565 ของไทยบัดนี้ ได้สิ้นสุดลงแล้ว ผมได้ส่งมอบหน้าที่นี้ให้แก่สหรัฐนะครับ ซึ่งจะเป็นเจ้าภาพเอเปกในปี 2566 ผมมั่นใจว่า สหรัฐจะสานต่อภารกิจที่ไทยได้ริเริ่มไว้ โดยเฉพาะการส่งเสริมการเติบโตอย่างครอบคลุมและยั่งยืนในภูมิภาค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และแววตาทุกๆครั้งที่ลุงตู่พูดถึงชาติบ้านเมือง พูดถึงความ จงรักภักดี โดยเฉพาะแววตาที่อยู่ในหัวใจผมคือแววตาของลุงตู่ ในวันที่ 12 ตุลาคม 2559 ครับ 14 ตุลาคม 2000 ขอประทานอภัยครับ 12 ตุลาคม ผิดจุดนะครับเมื่อกี้นี้ วันที่ 12 ตุลาคม 2559 คือวันที่ผมเห็น แววตาลุงตู่ผู้จงรักภักดี ท่านเจ็บปวด มากนะเพราะวันรุ่งขึ้นเนี่ย เป็นวันมหาวิปโยคของปวงชนชาวไทย 13 ตุลาคม 2559 วันมหาวิปโยค ปวงประชาเศร้าโศกเพราะสูญเสียพ่อหลวงร.9 ครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ผมกราบพระบาทพ่อหลวงร.9 ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ ในสมัยที่ ในหลวงร.9 สมเด็จพระพันปีหลวงแข็งแรงเนี่ย ทุกฤดูหนาวเนี่ยนะครับท่านจะแปรพระราชฐานมาที่ภาคเหนือนะฮะ เสด็จเยี่ยมประสบนิกรของพระองค์ทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่าเขาลำเนาไพรนะครับ พี่น้องไปดูความยากลำบากของพระพันปีหลวงของพระหลวงร.9ได้นะฮะ เครื่องทรงของพระพันปีหลวงเก็บไว้ที่ กรมทหารราบ 21 รักษาพระองค์นะครับ พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกาย เพื่อพระนิกรของพระองค์เพื่อชาวนาเพื่อประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยมีพ่อหลวงร.10ของเราขณะดำรงอิสริยยศที่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชโดยเสด็จทุกครั้งนะครับ ผมขออนุญาตนะผมไป ทุกพื้นที่ไปเลยไปด่านซ้ายก็ รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ พระหลวงร.9พระพันปีหลวงในหลวงร.10และพระบรมวงศ์นะฮะ ไปน่านไปเวียงสา เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแม้กระทั่งในโครงการหลวง ที่สันปะตองเนี่ยนะครับ นายกลุงตู่ ถวายงานสมเด็จพระพันปีหลวงคือความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างวันนี้เนี่ย เราต้องมาพูดความจริงนะครับผมกับพี่น้องชาวนา เราสัญญากันไว้ ว่าเราจะไม่ปล่อยให้ลุงตู่ท่าน ตกล่องอยู่คนเดียวลุงตู่แผ่นเสียงตกล่อง BCG แผ่นเสียงตกล่องเรื่องชาวนาฐานรากคือ ท่านตกล่องมาตลอดนะครับเนี่ย คลิปอันนี้ก็ต่อจากเมื่อวานนี้นะฮะไม่ว่าจะคลิปของพลเอกฉัตรชัยหรือคลิปของ พี่น้องชาวนาที่พูดถึงเรื่อง สมองไหลเนี่ยคือชาวนานี่เขาเตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับว่า ให้เราระวังกัมพูชานะฮะ สองคลิปเนี่ย เขาเตือน เรื่องประเทศเพื่อนบ้านเรือนเคียงผมไม่ได้พูดพี่น้องบ้านเคียงเพราะฉะนั้นเนี่ย คือ ขุนน้ำขุนนางไทยเนี่ยมันจะต้องคือทุกสังคมมีทั้งคนดีและไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อหลวงร.9ถึงให้ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ คนดีก็คือคนที่ ทำดี คนดีก็คือที่ถือปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎอย่างเคร่งครัดเติบโตตามสายงานนะฮะ โดย ความวิริยะอุตสาหะไม่ใช่มาทำลายคู่ต่อสู้ หรือสลับซับซ้อนวางแผนโกงกินเป็นปีๆผมไม่ได้มาถึงไม่ได้พูดถึงใครกระทรวงไหนครับพูดถึงทั่วๆไปนะฮะประเทศสารขันนะครับ ที่ผมจะพูดเกี่ยวข้องไอ้พวกขุนนางกลางฉินนี่คือประเทศสารขัน ประเทศไทยไม่กล้าแตะครับมัน กลางจริงมันสลับซับซ้อนเกินกว่าที่คิดนะไม่อยากจะเข้าไปยุ่งหรอกเพราะว่า มันมีคนหนีคดีมีล็อบบี้ยิสต์มีจานบิน ได้สิ่งที่มากับจานบินนี่ผมเรียนมาทุกครั้งมันไม่ใช่คนเป็นสารพัด สัตว์นะ ข้างบางคกชนีอีเก้งอีเห็นแล้วก็ โสเพณี เมืองลินมากับไอ้จิ้งจกเป็นสี ให้จิ้งจกเป็นสีนี่มันหากินกับอะไรประเทศสารขันมีลอตเตอรี่เหรอ มีเมียผู้กินกลับหรือเปล่านี่ประเทศสารขันนะประเทศไทยผมไม่รู้ไม่กล้าแต่ ประเทศสารขันประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมที่ดีงาม มีการ ส่งเสริมเกษตรกรมีกรมส่งเสริมมีกรมตลาดกรมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลุงตู่1ถึงลุงตู่2เนี่ยหัวใจลุงตู่อยู่ที่ ชาวนาครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างก็ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาเพชรบูรณ์นะฮะ หล่มสักไปถึงบ้านโจะโวนั่นนะฮะไปถล่มสักก็ ไปหลายที่เลยเราไปกันมาหมดทะลุไป น้ำหนาวเพราะว่า ผม เรียนท่านผู้ชมผมชอบเที่ยว ตามพี่ๆเที่ยวตามรอยแล้วคบทหารครับ พี่ๆทหารเนี่ยผม อายุ20กว่าคบพี่ๆรุ่น8ใหญ่ จะเรียก ลุงเรียกอาไม่ได้ตอนให้เรียกพี่ครับ พี่หวาด นมรัตน์นี่ จบร8รุ่นเดียวกับพลเอกอดุลแล้วก็รุ่นเดียวกับพลเอกอดุลเดชประยุทธ์เป็นคนที่เล่าให้ผมฟังเรื่องหัวใจพลเอกอาทิตย์กับชาวนา ครับมาจาก ท่านมาจากบุรพาพยัคฆ์นะครับ พี่หวาดนี่ มีบาพบรติดมาตลอดเลยผมก็เลยถามพี่เขา ก็เลยรู้ว่าอ๋อพี่เขา เข้าองค์รักเวรครับอันนี้เป็นความรู้ของพวกเรานะ ส่วนเรื่องข้าวเรื่องชาวนาเนี่ยท่าน พลตรีประหยัดรอดโพธิ์ทอง ท่านก็ทำเรื่องเนี้ยทำเรื่องข้าวแล้วเราก็ฟัง ผู้ใหญ่ใจดีเล่าเรื่อง ว่าทำไมท่านจะต้องมาศึกษาเรื่องข้าวถึงหน้าหนาวท่านต้องถวาย งานกรมสมเด็จพระพันปีหลวงครับผมก็ ติดตามพี่ๆมาตลอดจนกระทั่งมาถึงยุค ของ ท่านผู้ว่าสหัสพินทุเสนีสิงห์ดำ ผู้ว่า แม่ฮ่องสอน ซึ่งเป็นคนสอนผมให้ดูพระเนี่ยนะครับสิงห์ดำใจดี เป็นนามท่านได้เป็น นามท่านแล้ว มีความสุขทุกครั้งใจดียิ้มมีไฟ ภรรยาท่านถีบจักรยานนะเป็นคุณนายผู้ว่าคุณนายล้อม อันนี้เรา ชีวิตมันได้พบคนดีนะครับผม พบคนดีพบพลเอกอาทิตย์กำลังเอกเนี่ยชายไทยอะไรผิว สอนเรื่องความรักชาติ สอนให้พูดความจริงนะฮะไปธาตุสีสองรัก เนี่ยเราต้องเล่าต่อไปจากเพชรบูรณ์ ไปหล่มสักเอาเลี้ยวเข้ามาพิษโลกถึงแยกเลี้ยวเข้านครไทย จากนครไทย ไปด่านซ้ายไปพระศรีสองรักเพราะว่า วันอาทิตย์ท่านจะต้องวันหยุดจะต้องถ้ามีเวลาเนี่ยท่านก็ไปเลยแล้วก็แวะ เยี่ยมเพื่อนท่านแม่ทัพภาคสามโถเทียบ ก็ดูฐานมีฐานนันตดี ดู ภูหินร่องกล้าเขาค้อนะฮะมี เสชัยพันเอกชัยรัตน์พิพัฒน์เอ่ยนามได้อันนี้รุ่น8เพื่อน ของพันเอกอนุดุลแล้วท่าน ก็ลาออกไปอยู่อพสนะอันนี้คือเล่าเรื่อง ความหลังเรื่องชาวนาเรื่องความผูกพันกับพี่น้อง ชาวนาฐานรากคือความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างแต่ที่เล่านี่เพื่อเห็นว่า มันจะหาหัวใจคนไหนที่จริงใจกับชาวนาเหมือน ลุงตู่คนนี้ไม่มีนะฮะ วันนี้ก็ ดีใจแทน พี่ๆชาวนาครับ ดีใจแทนพี่ๆฐานรากดีใจแทนพี่ๆ SME อ่ะ นายกลุงตู่เนี่ยท่านตกล่องเรื่อง SME ดูนะครับไปดูไม่ว่าเบตงอะไร เพียงแต่ท่านเนี่ยให้เกียรติทุกคนเลยท่านไม่เคยมาล้วงลูกนะฮะ บุคลากรทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย ล้วนแต่ไม่มีคนของลุงตู่เลยครับผมกล้าพูดเลย ท่านก็ single command นั่นก็ปล่อยผู้เกี่ยวข้องรับผิดชอบจนกระทั่งเนี่ย ลุงตู่มาเร่งเครื่องประเทศไทยแล้วสารน้ำพันซาอุในหัวใจลุงตู่ครับหัวใจที่ตั้งมั่นของลุงตู่เลย
หนึ่งชีวิตขอพลีเพื่อแผ่นดิน หนึ่งดวงใจ ทวินแต่เพียงเธอ เมื่อมีภัยรุกรานจะต้านทานเสมอขอเธอ จงอย่าหวั่นไหว หนึ่งชีวิตขอสู้จนชีพวายหนึ่งใจหมายเพียงให้ชาติเป็นไทย ตอบแทนคุณพื้นดินแม้สิ้นลมหายใจ วีรกรรมจะจารึกไว้ จดจำไม่ลืม
จากที่ผมรู้จากพี่ๆครับพี่ๆสนผ.ก็ทำงานขมักเขม้นมาเป็นปีเลย ทำงานมาตั้งแต่ลุงตู่หนึ่งยันลุงตู่สองก็ได้รู้ว่า หัวใจใสๆของลุงตู่ครับเมื่อวานก็เล่าเรื่องชาวนาเล่าเรื่อง พี่ๆครับเนี่ยที่เจอกับ คุณระวีเนี่ยที่มาหาผมที่ออฟฟิศมา เจอกันที่โรงเรียนข้าวครับเนี่ยก็ เมื่อวานก็ถ่ายรูปกันไปที่ระลึกไว้นะ เนี่ยครับเจอกันที่โรงเรียนชาวนา ก็ได้ ทำงานร่วมกันเรื่องข้าวเรื่องชาวนามาในยุคนี้นะครับยุคก่อน ยุคโกงจำนำข้าวนะผมได้รับความเมตตาจากพี่ๆหลายหน่วยงานได้รู้เรื่องข้าวรู้เรื่อง อะไรตอนน้ำท่วมปี54ก็ได้อยู่ที่ หลายจังหวัดได้เห็นได้ขึ้นไปดู น้ำท่วมนะได้รู้ปัญหามาตั้ง ก่อนปี54ปี54จนถึงลุงตู่มันต่างกันนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยลุงตู่มาสมุทรปราการมาตรวจเยี่ยมน้ำท่วมที่ของด่านก็สั่งเลยว่า ท่านผู้ว่า ราชการสมุทรปราการเนี่ย ให้อนุรักษ์โครงการ พ่อหลวงร.9นะครับ จากชาวนาผมต้องมาคุยเรื่องโครงการคิงไดราชาเทวะนะครับ อันนี้คือความผูกพันของชาวนาของฐานรากของชาวสมุทรปราการ หรือชาวสัตหีบนาจอมเทียนครับก็ พูดแล้วก็พูด ให้สะดุดนะครับให้สุดอะไรสุดในยุคลุงตู่เนี่ยนะฮะก็ครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างพรุ่งนี้ พี่น้องเพชรบูรณ์ก็ได้พบกับ ลุงตู่ผู้จงรักภักดีนะฮะ มาเยี่ยมเยียนชาวนาประชาชนของท่านแล้วก็ 12-15 FC เบลเยียมไม่ผิดหวังนะอุตส่าห์มารับลุงตู่แต่สมุย ยัน ที่พนมทวนนะครับก็จะได้รับลุงตู่ที่เบลเยียมตาม เจตจำนงที่ ต้องการให้กำลังใจลุงตู่ผู้จงรักภักดี ครับ ความดีชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างครับพชร ภูภักดีกับพี่น้อง FC เบลเยียมนะครับ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง ตามรอยพ่อหลวงร.9ครับขอบคุณครับ
เหนือกว่า
เพราะเรื่องใหญ่ที่สำคัญของประเทศกำลังเดินหน้า
พีหมอกศูนย์ปฏิบัติการนายกรัฐมนตรี แค่ทำงานใหญ่
เช่นระบบรางระบบขนส่งมวลชนทางรางในเมืองส่วนสนามบินท่าเรือทางทะเลเป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของโลกกลายเป็นประเทศเทคโนโลยีที่สำคัญ
แต่ทำให้สำเร็จ
เรื่องที่ในอดีตเคยต้องใช้เวลาถึง30 40 หรือ 50 ปีกว่าจะทำเสร็จ แต่ตอนนี้เราใช้เวลาเพียง5 ปี 10 ปีทำเสร็จได้
Get things done. โครงสร้างพื้นฐานไทยที่เปลี่ยนไป
ภายในอีกแค่2 ปีข้างหน้าเส้นทางรถไฟที่เราก่อสร้างเสร็จทั้งหมดเราจะมีระยะทางที่มากกว่าเดิมถึง4 เท่าตัวระบบขนส่งมวลชนทางรางในเมืองในระยะเวลาแค่5 ปีที่ผ่านมาเราสร้างเสร็จ เป็นระยะทางและจำนวนสถานีที่มากกว่าที่เคยสร้างมาใน20 ปีก่อนหน้า ท่าเรือทางทะเลจะใหญ่ขึ้น และมีขีดความสามารถในการให้บริการเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกประมาณ 30% ส่วนที่เราสร้างเพิ่มทั้งหมดจะเท่ากับส่วนที่เราเคยต้องใช้เวลาสร้างถึง40 ปี ส่วนสนามบินเราจะมีจำนวนสนามบินที่เปิดให้บริการเพิ่มมากขึ้นถึง3 เท่าจาก6 แห่งกลายเป็น18 แห่ง เราได้เดินหน้าอย่างก้าวกระโดดเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยด้วยอัตราความเร็วที่มากขึ้นกว่าเดิมถึง2 เท่าหากเทียบกับช่วง10 ปีก่อน เรากำลังจับมือกับหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดของโลกและเป็นผู้ที่ให้บริการ Cloud Computing ที่ใหญ่ที่สุดของโลกคือ Amazon Web Service ซึ่งได้ยืนยันความมุ่งมั่นที่จะมาตั้งสำนักงานใหญ่ประจำภูมิภาคที่ประเทศไทย ซึ่งจะนำเงินลงทุนต่างชาติเข้าประเทศไทยอย่างมหาศาลที่สุดอีกครั้งในประวัติศาสตร์ไทย ด้วยจำนวนเงินมากถึง 1.9 แสนล้านบาท
ไทย ศูนย์กลางผลิตรถยนต์ไฟฟ้าโลก
เป็นศูนย์กลางการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของโลกอย่าง Toyota GWM Foxconn BYD เพราะอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าจะเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของโลกในอนาคตและสร้างความมั่งคั่งให้คนนับล้านล้านกลายเป็นคนที่ร่ำรวยได้ ที่ผมได้กล่าวมานี้จะดึงดูดบริษัทผู้ผลิตอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญของโลกบริษัทซอฟต์แวร์และบริษัทในอุตสาหกรรมอื่นๆอีกนับสิบอุตสาหกรรมให้เข้ามาประเทศไทยด้วยจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศเทคโนโลยีที่สำคัญ และทำให้ประเทศไทยของเราอยู่บนเส้นทาง ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอีก 20-30 ปีข้างหน้าผมต้องการให้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญที่สุด ประเทศหนึ่งในโลก
กู้เงินทุนทำกินง่ายๆที่ปลายนิ้ว
ภาคการธนาคาร ผมได้ขอให้ธนาคารต่างๆเร่งในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อจะทำให้บุคคลทั่วไปหรือผู้ประกอบการขนาดเล็กๆสามารถเข้าถึงเงินกู้ได้ธนาคารพาณิชย์ได้มีการออกมาประกาศเร่งเครื่องการทำงานของธนาคารไปในทิศทางดังที่ผมได้กล่าว และอีกทั้งหนึ่งในธนาคารเหล่านั้น ได้ประกาศเดินหน้าโปรแกรมมูลค่ามหาศาลถึง 100,000 ล้านบาทเพื่อจะนำเอาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมาใช้
กลยุทธ์3แกนทำทำไม
ซึ่งมีเป้าหมายมุ่งยกระดับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับประชาชนแบบทั่วทั่วกระจายความมั่งคั่งไปทั่วประเทศที่จะนำความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีอย่างมากมายมหาศาลมาสู่ประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนหลายล้านคนและรวมถึงส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของเราจะสร้างพื้นฐานที่ช่วยให้คนไทย ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามให้สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างชีวิตของตัวเองได้ในวิถีทางที่ยั่งยืน3เรื่องนี้คือเส้นทางที่จะเชื่อมทุกคนให้เข้าถึงโอกาสและสร้างความเจริญรุ่งเรืองแบบที่กระจายไปทั่วในวงกว้างในทุกระดับของสังคมและทุกหย่อมหญ้าในประเทศ และนำพาประเทศไทยของเรา ให้อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับ10 ปีข้างหน้า
เหนือกว่า แค่ทำงานใหญ่ แต่ทำให้สำเร็จ Get things done พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี